สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำอีเมลนะครับ ไว้สำหรับใส่ในช่อง YouTube นะครับ เพื่อเราจะกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เมลเข้าไป มันจะไม่สามารถ กดไลค์และกดคอมเมนต์ได้นะครับ เขาจะบังคับให้เราใส่อีเมล วันนี้ผมจะมา พาทำอีเมลในช่อง YouTube นะครับ ขั้นที่ 1 เปิด YouTube ของเราเลยครับ ใน YouTube ของเรามันก็จะค้าง เมลเก่าเราอยู่นะครับ ให้ดูที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือนะครับ บนขวามือ ถ้าเราจะเพิ่ม สร้างอีเมล ให้กดตรงที่รูปโปรไฟล์ขวามือด้านบนครับ บนขวานะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้น รายละเอียดทั้งหมดมานะครับ ของช่องเก่าเรา อีเมลเก่าเรา ทีนี้เราจะเพิ่มอีเมลใหม่ ให้กดตรงลูกศรข้าง บรรทัดบนสุดนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ กดลูกศรไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้น รายละเอียดทั้งหมดเมลที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าเราจะบวกบัญชีเพิ่มให้กดบนสุดเลยครับ ที่เขียนว่าบัญชีแล้วก็มีเครื่องหมายบวก ให้กดบวกครับ พอกดบวกไป เขาก็จะให้เรา มันก็จะมี2อย่างนะครับ ว่าเราจะเข้าผ่านเมลเก่าหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ แต่ว่าเราไม่ต้องไปเข้านะครับ นี่เราจะทำบัญชีใหม่เลย เราจะทำอีเมลใหม่ อีเมลใหม่ก็ไปดูล่างครับ ด้านล่างสุดนะครับ ซ้ายมือไปที่ช่องคำว่าสร้างบัญชีนะครับ สร้างบัญชี ด้านล่างล่างซ้ายนะให้ดูล่างซ้ายคำว่าสร้างบัญชี กดหนึ่งครั้งเขาจะถามว่าสร้าง สำหรับตัวเองหรือสร้างเพื่อธุรกิจ ให้กดสร้างสำหรับตนเองนะครับกดเข้าไปสร้างสำหรับตนเอง ทีนี้เขาก็จะให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุลเราก็บางคนก็ใส่เป็นชื่อนามแฝงชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นว่า ต้องเป็นจริง อันนี้ ผมสาธิตเฉยๆนะครับ เขียนว่า นายงอ นายงอก็แล้วกันครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็กดถัดไป เขาก็จะให้ใส่วันเดือนปีเพราะวันเดือนปีเราก็ เป็นทดสอบนะครับ ทดสอบ เดือน 1 มกราปีพศนี่ก็ปีนี้ก็ให้เป็นคศคริสตศักราชนะครับ19เท่าไหร่19 19เท่าไหร่ดีเอา1980แล้วกัน1980แล้วก็ ให้เลือกเพศ ชายผมเป็นชายเนาะ แล้วก็กดถัดไปครับล่างขวามือถัดไป หน้านี้เขาจะบอกให้เลือกที่อยู่ Gmail เลือกที่อยู่ Gmail นะครับ เลือกได้ ก็จะมี Gmail ที่เขาทำไว้ให้ บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 นะครับ แต่ Gmail ที่ทำไว้ให้ส่วนมากมันจะจำยากเห็นไหมครับที่อักษรมันจะจำยาก เราสร้างเองดีกว่าครับ ถ้าจากสร้างเองต้องกดคำบรรทัดที่ 3 ครับ ตัวเลือกที่ 3 สร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเอง ครับ แล้วก็เริ่มสร้าง ที่อยู่ Gmail ของคุณเองนะครับ อันนี้ผมก็ ลองพิมพ์ไปครับ ลองเอาอะไรดี ลองดูนะครับ เราอาจจะใส่ชื่อแล้วก็ตัวเลขก็ได้ ลองเลื่อนดูพอใส่เสร็จให้กดคำว่าถัดไป ถ้าใส่ได้มันก็จะได้ ถ้าใส่ไม่ได้เขาจะเป็นตัวสีแดงนะครับ คือเราใส่ผิด หรือเราใส่ไม่ถูก หรือเราใส่ซ้ำกับเมลของอื่น มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้ เราต้องใส่ให้มันมีทั้งชื่อแล้วก็ตัวเลขครับ แล้วลองกดถัดไป ถ้าอย่างนี้แสดงว่าผ่านแล้วครับ ทีนี้ก็ใส่รหัส เดี๋ยวผมจะไม่แสดงรหัสนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรู้ ผมใส่รหัสนะครับ แสดงรหัสผ่านก็ไม่แสดงรหัสอันนี้ผมสุ่มเอาดีกว่า รหัสเนาะ ลองดูนะ ถ้ามันไม่ซ้ำกับใครมันก็จะไปได้ รหัสได้แล้วครับ รหัสที่ผมใส่ ทีนี้เขาจะถามว่า เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหม มันจะมี2อย่าง ถ้าไม่เพิ่มด้านล่างสุดนะครับ เราเลื่อนลงมาล่างสุด มันจะบอกว่าข้าม ด้านขวาก็จะบอกว่าโอเคเลย ทีนี้ถ้าไปด้านล่างขวาโอเคเลยเนี่ย คือเครื่องนี้ผมมีซิมอยู่แล้ว มันก็จะลิงก์ไปที่เบอร์โทร ในซิมนี้ของผมอยู่แล้ว แค่กดว่าโอเคหรือข้าม ถ้าข้ามก็คือไม่ยืนยันผ่านโทรศัพท์ ถ้ากดโอเคก็คือผ่านเบอร์โทรศัพท์ ผมจะชอบเลือกผ่านเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาเมลเป็นนั่นเป็นนี่มา มันก็ยังสามารถตรวจสอบกันได้ เขาก็จะถามว่าคุณทำจากเบอร์ไหนอะไรเงี้ย มันจะเสถียรกว่า แล้วก็เมลมันมั่นคงกว่า เราก็เก็บเมลนี้ไว้ใช้นานๆได้ ผมจะกดโอเคนะครับ โอเคใช้เลย แค่นี้ครับ เราก็จะได้ เมลใหม่แล้ว ตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบข้อมูลบัญชีของคุณ ผมพิมพ์คำว่านายงอเนาะเมื่อกี้เนี่ย ก็กดถัดไป เขาก็ให้ความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนด ก็อ่านรายละเอียดดูนะครับ ของ Google เขาก็จะอธิบายไว้ให้หมดเลย อ่านจบแล้วเราก็ไปกดฉันยอมรับครับ ล่างสุดเลยฉันยอมรับ เราก็จะเข้าการบริการของ Google ทั้งหมดได้ผ่าน Gmail นี้นะครับ มันก็จะลิงก์มาเสร็จแล้วเราก็จะได้ นายงอนี่ครับ ที่เป็นเมลของเรา เราก็สามารถไปเล่นได้ปกติแล้วเราจะค้นหาอะไรอยู่ใน YouTube มันก็ได้หมดแล้ว ก็คือ1เมลเราจะกดไลค์กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้แล้วครับ เพราะว่าเมลมันเข้ามาแล้ว ง่ายๆครับ วิธีการสร้างเมลในโทรศัพท์ ยิ่งเป็น Android นี่ยิ่งง่ายครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชม โอกาสหน้าก็มีความรู้ดีๆใหม่ๆ ที่เพื่อนๆอยากจะรู้แล้วก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ เป็นคลิปออกมาให้ดูแบบนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ